อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวง
สวยจังเลยนะครับ ขอมืออีกข้างด้วยนะครับ เอ๊ะ นี่ นี่แหวนอะไรนะครับคุณภัสสร นี่ใครเอาแหวนวงนี้มาใส่คุณภัสสรเนี่ยฮะ
เปล่าค่ะ แหวนของฉันเองนะคะ
แต่ผมว่ายังไงเนี่ยมันก็ไม่เข้ากับเครื่องเพชรชุดนี้นะครับคุณภัสสร ถอดเถอะนะครับมาครับเดี๋ยวผมถอดให้
เออ
รู้ว่า แหวนวงนี้เนี่ยมีความสำคัญกับคุณภัสสรมากจนถึงขั้นถอดไม่ได้ครับ
เออ คือ
คุณโรจน์คะเชิญทางนี้นิดนึงค่ะเครื่องเพชรมันมีปัญหาค่ะคุณโรจน์
มันมีปัญหาได้ยังไงอ่ะ
ก็มันมีปัญหาค่ะมันมันไม่ค่อยเข้ากับข้อมือนางแบบค่ะ
มันไม่เข้ายังไงฮะ
เชิญคุณโรจน์ไปดูเอง
ผมขอตัวสักครู่นะครับ มันไม่เข้ายังไง
มัน มันไม่
มันก็เข้า
พัด นี่
แต่งตัวเสร็จแล้วเหรอ
สวยเป็นเจ้าหญิงเลยนะ สวยจริงๆอะ
แล้วนี่เป็นไงบ้างเรื่องรถเธออะ
โหยกว่าประกันจะมากว่าจะเสร็จเรื่องนะฉันเซ็งไปเลยแหละ นี่พัด รู้หรือเปล่าว่าใครเป็นคนขับรถมาชนรถฉัน
ใครเหรอ
ก็แฟนเก่าของคุณน้ำเชี่ยวที่ชื่อเกวลินไง
เขามาที่งานนี้ด้วยเหรอ
ใช่
อย่างนี้นี่เอง คุณน้ำเชี่ยวถึงต้องการเข้ามาในงานนี้ให้ได้ ที่แท้เขาก็ไม่ได้ห่วงอะไรฉันเลย เขาแค่อยากจะเจอคุณเกวลินก็เท่านั้น เธอช่วยเก็บไว้ทีได้ไหม
พัด นี่มันแหวนที่คุณน้ำเชี่ยวให้เธอมาหรือเปล่า นี่ เมื่อกี้ฉันไปเจอคุณน้ำเชี่ยวมา เขาบอกว่าเธอเนี่ยอาจจะมีอันตรายให้เธอใส่แหวนวงนี้เอาไว้ใส่ไว้สิ
ฮะ
เธอก็รู้ว่าฉันไม่ได้มีอันตรายอะไรอะ คุณน้ำเชี่ยวเขาก็คิดไปเองทั้งนั้นนั่นแหละ
นี่พัด คุณน้ำเชี่ยวเนี่ยเขาดูห่วงเธอมากเลยนะ เหมือนกับกลัวว่าเธออาจจะมีอันตรายจริงๆอะ
ไม่หรอกรัฐ ถ้าคุณน้ำเชี่ยวเขาจะห่วงใครสักคน คนคนนั้นคงไม่ใช่ฉัน
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณโรจน์ กาญจนาพิชัยครับ
สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในการเปิดคอลเลกชันใหม่ล่าสุด ของกาญจนาพิชัยจิวเวลรี่ โดยเราจะใช้ชื่อคอลเลกชันนี้ว่า Princess of All ซึ่งเราออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ ให้กับคุณผู้หญิงทุกๆท่าน ที่มีความเป็นเจ้าหญิงในตัวเอง ขอให้สนุกกับการรับชมการแสดงนะครับ
เชิญนางแบบ standby หลังเวทีเลยนะครับ
เชิญครับคุณภัสสร
พัด เดี๋ยวฉันตามไปนะแป๊บหนึ่ง
เร็วๆนะ
จ้ะ มีอะไรอีกอะคุณ
นี่คุณผมว่าเหตุการณ์มันไม่ค่อยน่าจะไว้ใจมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ยตะกี้ไอ้เชี่ยวมันเห็นมือปืนมืออาชีพอ่ะมันเดินเข้ามาในงานด้วยอ่ะ
อะไรนะ แล้วแล้วจะให้ทำยังไงอะ
เฮ้ยเชี่ยวเชี่ยว คือ คุณเดชเขาถามว่าจะเอาไงดีอ่ะ ผมไม่แน่ใจ ว่ามือปืนที่แอบเข้ามาในงาน มันประสงค์ร้ายต่อคุณนภัสสรหรือเปล่า ทางที่ดีให้ระวังผู้ชายใส่สูทสีดำหูหูกระต่ายแดงไว้ให้ดีแล้วเดี๋ยวผมจะรีบเข้าไป